สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับกลับมาอีกครั้งครับกับเกม New Pokemon Snap นะครับตอนนี้เหมือนจะใกล้จะจบแล้วนะครับโอเคในครั้งก่อนครับเราเข้าไปที่ถ้ำครับที่ลึกมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราเนี่ยจะลงมาด้านล่างเพราะว่าไอ้ด่านนี้เนี่ยผมเล่นไปแล้วนะครับเล่นมันขึ้นเลเวล2นะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อโอเคเดี๋ยวเราจะมาลงนี่ฮะเป็นชายหาดช่วงกลางคืนนะครับไป
知ってるかな？
อันนี้มันเพิ่งปลดมาพร้อมๆกันเลยครับกับถ้ำนะครับโอเค เฮ้ยมีผู้อะไรครับบินอยู่ด้านบนนะ มาฮะมาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมีแซงกูดนะฮะมีวิยอนนัสซี่นะฮะ โอเคก็เก็บก่อนเลยฮะ
海って夜もいいよね。
เก็บก่อนเลยเอ๊ะอะไรวะ
ポケモンたちは何をしてるかな。
มาอิกะป่ะอิงเคมาอิกะฮะ เอาล่ะเก็บรายละเอียดฮะรอบๆครับในช่วงชายหาดตอนคืนฮะมันมีลูกโป่งผีด้วยเหรอวะ <chuckles> ผมว่าลูกโป่งผีมันน่าจะอาศัยอยู่แถวๆในป่าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะอยู่แถวชายหาด แซงกูดนั่งเลย ดูเหมือนเซ็งๆนั่นแหละ ช่วงเวลากลางคืนครับต้นมะพร้าวหลับ หมดเลยฮะ เฮ้ยสวยครับสวยครับเดี๋ยวลองซูมดูดิใกล้ๆมันด้านข้างอ่ะ แจม โอเค ผมอยากเห็นนี่มากเลย ร่างอโรล่า อยากรู้ว่ามันสูงกว่าไอ้ต้นนี้ป่ะ <chuckles> ไอ้ต้นที่มันอยู่เป็นสิ่งของสิ่งปลูกสร้างอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรเอ่ยด้านในก่อนหน้านี้มีอะไรมีคิเรฮานะ ข้างในมีอะไรเอ้ยมีคริสตัลบูมครับ นี่ อะไรฮะ โอ้ฮาบูเนะครับ ไม่มีแล้วนะฮะหมดแล้ว อ่ะอิงเคยังไม่ถ่ายใกล้ๆเลย
マジか。
อ่ะอิงเคอ่ะกินเปล่า กินโอเค ดีมากเลยอันนี้น่าจะ2ดาวแน่เลยครับเนี่ยมีฉากกินมันต้องมีฉากปกติแล้วก็มีฉากกิน ตรงนี้เราถ่ายหมดแล้วนะครับตัวของ พิคุบุกุก็ถ่ายไปแล้ว อันนี้จะเป็นทางแยก อ่ะเราจะเลือกไปทางซ้ายครับเพราะล่าสุดเราไปทางขวา เหมือนเราเห็นคิเรฮานะนะฮะนี่ฮะเนี่ยพิคุบุกุ มีตัวหนึ่ง ซานิโกะฮะสวยครับใกล้ๆ อันนี้ชื่อแล้วฮิโดอิเดะนะฮะ กินปะไม่กิน <chuckles> มันปะการังไม่กินแอปเปิล ถ่ายนี่ก็ได้แซงกูดนั่งอย่างนี้ตรงๆด้วย น่าจะได้ 4,000 นะ เต้นไหมเต้นไหม นี่เปิดเพลงให้เต้นนะ มันไม่เต้นเท่าไอเนี่ยเท่าลูจูล่าลูจูล่าเต้นแบบออกท่าทางมากกว่า มี ตรงนี้มีคริสตัลบูมมันจะมีอะไรออกมาปะ ไม่มีอ่ะ นึกว่าจะมีอะไรบินลงมา มีออกตันนะฮะ ไลชูออโรล่า ทำอะไรวะน่ะ อะมีซึนาบาฮะ เราไปหาไลชูกันดีกว่าครับเร่งเลยฮะเร่งเลย เอ้ยมีล้มด้วยอันนี้น่าจะได้ของดีฮะดาวสวย เอ้ย ถ่ายไม่ทัน แล้วอะไรอย่างไรก็ได้รูปของออกตันเต็มๆแล้วอ้าวนี่ยังซ่อนอยู่เหรอไม่ทันมองอ้าวปลาแอปเปิลมันวิ่งหนีลงทะเลไปแล้วอ่ะ มีอีกไหม ไม่มีแล้ว หมดแล้วครับบริเวณนี้แต่นี่มันแค่1ดาว โอเคครับมาดูกันที่ภาพนะครับ นัสซี่อลูล่าเอ้ยไม่นัสซี่คันโตนะฮะ แสงกู๊ดนี่ผมว่าภาพนี้แจ่มแล้วภาพตอนนอนเนี่ย อันนี้ไมกะเอาตอนแอปเปิลแล้วกัน ฟูอะไรโอ้โห เราเอารูปหน้าเต็มๆดิจริงๆมันควรจะต้องถ่ายแบบเต็มตัว โอเค ช่วงตอนหนีเป็น3ดาวเหรอเนี่ย ไลชูครับโอ้ผมถ่าย <chuckles> เอารูปนี้ไปแล้วก็ได้ฮะ มีแค่1ดาวเหรอเนี่ยนี่อ๋อมี2ดาว แต่1ดาวยังไม่เคยถ่าย มาครับแต่ละตัวก็มีอย่างละภาพนะครับเอ้ยแต่อันนี้เอ้ยอันนี้ติดอันนี้น่าจะ 4,000 แน่เลยคือเอาตามเต็มตัวเลยอะ มาฮะ เท่าไหร่เอ่ย 4,300 โอ้อันนี้ไม่ได้ตั้งใจถ่ายเห็นว่าเต็มๆเนี่ย <chuckles> วิยอนภาพนี้ครับยังเป็นอมตะอยู่เลย ไม่มีอะไรล้มได้เลยเนี่ย แซงกูดครับ 4,100 ยังไงก็ 4,000 แล้วล่ะ อันนี้ล่ะอันนี้ผมไม่มั่นใจอะมันเล็กไปอะ 3,300 ครับ อันเนี้ยมันเต็มตัวแต่ว่าไม่เต็มตัวคือมันเห็นแค่บางส่วนในตรงกลางอะ แต่ไซส์ 1,700 เลยนะเนี่ยแต่ว่ายังไม่ 4,000 อันนี้ก็ผมว่าน่าจะ 3,500 มั้ง 3,800 อันนี้ปล่อยไปเลยฮะอันนี้คือถ่ายไว้ครับ <chuckles> แต่ดันได้คะแนนเยอะกว่าอยู่เนี่ย อันนี้อ่ะ อ๋อยังไม่เยอะเท่าอันนี้เหรอเนี่ยอันนี้ก็หันข้างแต่ว่ามันไซส์ใหญ่กว่า 3,900 โอ้โห โหอีกนิดเดียวเองอะ ไลชูครับไลชูแต่ด้านหลัง ได้แค่ 2,900 ครับออกตัน 4,300 ไม่ 4,000 ก็แย่แล้วฮะเนี่ย คือแม่งเต็มตัวด้วย มานี่ฮะน้องใหม่ฮะมีข้างหลังครับเกี่ยวมาด้วยครับได้ 4,000 โอ้โห ได้มาแบบเฉียดๆนะคือแต้มเพิ่มแค่ประมาณ34อ่ะเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับเดี๋ยวเราจะลงไปที่ถ้ำนะครับเป็นถ้ำเลเวล2นะครับ ครั้งก่อนเราลงไปมันเป็นเลเวล1นะครับเราอาจจะเห็นแค่น้อยนิดนะครับมาดูเลเวล2กันบ้างมา โอ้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 ออนแบท มีออนแบทด้วยโอ้ไม่ทันครับ <laughs> ไม่ทัน มีออนแบทเพิ่มมาตัวหนึ่งเหรอเนี่ย อันนี้คาบิง ถ่ายโอ้ใส่อิลูมิน่าไปครับมันมีท่าทางด้วยโคแบทโอ้ไม่ทันฮะ ตัวนี้ล่ะ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรครับ นิ่งฮะ เก่งก้าเหรอ โอ้ อ๋อมาแล้วเนี่ยออนแบท เข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ <laughs> คือรอมันเข้ามาใกล้ๆอ้าวชิบหายผมสแกนปุ๊บแม่งหนีเลยอะ เก่งก้าไม่ออกมาเนี่ย ไปฮะไป ถ่ายไปครับ นี่แหละใกล้ๆใกล้ๆเราจะไม่สแกนนายแล้ว โอเค ก็ถือว่าดีแล้วล่ะเมื่อกี้มันขึ้นว่า best shot อ๋อร่างแรกฮะ มีลูกโป่งร่างแรกด้วย กินป่ะแอปเปิลคาบิง ไม่กินฮะ <laughs> ถ่ายนิดหน่อยเอ๊ะลองปาหน่อยดิ ไม่มีอะไรเหรอ เฮ้ยมีปิ๊ปปี้ด้วยอ่ะ ปิ๊ปปี้อยู่ในถ้ำเหรอ เออก็อยู่ในถ้ำนี่หว่าแล้วมันอยู่ในภูเขามูล เฮ้ยโคแบทโอ้โหเมื่อกี้หน้าเต็มอ้าว แลมพาดอสนะฮะหลุดมาตรงนี้ได้ยังไงกัน เกกู โหมัน มุมมองเอ้ยอะไรเนี่ย อิชิสุปุเตะครับตีกันเหรอ สแกนอะไรอ่ะ ไม่มีโคแบทนอนอยู่ เหมือนมันจะร่วงเหรอ เดี๋ยวเราเอาแอปเปิลปลาดูไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะหักครับเหมือนมันจะหัก อ้าวมันไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยมารอบหน้าแล้วกันอยากรู้ไอหินที่มันจะร่วงไปมันจะไปร่วงใส่หัวไอ จีโอดูดีหรือเปล่าเนี่ย จีโอดูดโอ้ไอที่ใหม่นี่นะนี่อะไรคริสตัลเหรอครับ สแกนฮะ โอ้เป็นคริสตัลจริงด้วยครับ มีตัวใหม่ๆไหมเนี่ยตรงนี้มันควรจะมีเว้ย ลงมาขนาดนี้แล้ว ตรงนี้จะเป็นพวกบริเวณที่เกี่ยวกับพวกอัญมณีอย่างเช่นยามิรามิ เฮ้ยผมนึกถึง DNC เลยอะ อ้าวคูชิโต้ครับคูจิต เดี๋ยวขอถ่ายข้างหน้าหน่อย โอเคฮะ อ๋อพอผมถ่ายปุ๊บมันขู่ใส่อะเนี่ย แต่ก็ได้แล้วแหละได้รูปหนึ่งแล้ว เอาล่ะมาดูครับว่ามีอะไรอีกไหมนะฮะ ถ้ำขนาดนี้ยังมีป่าเนี่ย ออมแบทฮะมีบิยอนด้วยเหรอ <chuckles> เป็นร่าง jungle อะไรครับเนี่ย Ancient Rune นะฮะ น่าจะไม่มีแล้วป่ะเนี่ยเอ้ยมีเลมพาดอสครับนอนอยู่ฮะ ถ่ายฮะถ่าย มีสแกนอีกแล้วฮะ อะไรครับอะไรอะ เป็นหินโอ้ ดูแล้วไม่น่ามีอะไรครับเนี่ยอันเนี้ย โอเคครับกลับครับโอ้ตัวแบบภาพใหม่ๆเพียบเลยนะครับมาเริ่มกันที่ออมแบทครับ ผมภาพนี้ชัดแล้วนะฮะแต่อาจจะไม่เต็มนะครับโคแบทเอ้ยโคแบทตอนหลับ3ดาวเก่งก้าหันด้านหลังด้วยนะมันกำลังเดินข้ามไปอีกมิติหนึ่ง จูดีตีการแลมพาดอสตอนนอน ผมรูปหน้าเต็มดีกว่าหน้าเต็มหน้าได้เต็มนะฮะ เออนี่ 4ดาวเหรอมัน4ดาวอะไรวะใช่ไหม อ่ะ ไปครับ ผมว่าแลมพาดอสนะครับแล้วก็โคแบทน่าจะได้เต็ม คิดว่านะ อันนี้น่าจะไม่เต็มขนาดนั้นเพราะว่าตัวมันไม่ไซส์มันไม่ใหญ่พอ ไซส์แค่1,000เดียวเอง บิง 3,400 อันนี้ท่าใหม่เอ้ยไม่ใหม่อันเก่า โคแบทโอ้โห 4,200 เห็นไหม เต็มอ่ะ แล้วมันครบตัวด้วย กิงก้าครับ วอลเกิล รูปเก่าดีกว่าตอนนั้นมันถ่ายที่หิมะ มาฮะ ลูกโป่งฮะ 2,200 โอนิโกริ 3,200 รูปเก่าดีกว่าปิปปี้ครับไม่ถ่ายหน้ามันเลยฮะเนี่ย โอ้นี่ขนาดไซส์ได้ 1,200 เลยเหรอเนี่ย เย้เป็นไงเป็นไง 4,300 ครับเลมพาดอส เก็กกรูหน้าตรงดีกว่าเจียวดีตีกันครับ 3,500 ถ้าโพสมันไม่นี่อ่ะ ยามิรามิคูจิครับคูจิโต เท่าไหร่ 4,000 แน่นอนนี้ อ๋อ <laughs> บ้าน่ะมันน่าเต็มแล้วนั่นน่ะ โอเค มาครับ กลับไปที่แคมป์ครับ แล้วมันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย คือปกติแล้วตอนมันจะปลดอ่ะ มันต้องปลดด้วยแบบไปถ่ายรูปคริสตัลบลูม อันนี้คือแบบมันไม่มีอ่ะ ผมต้องไปหาอะไรต่อวะ หรือว่ามันจะผ่านด่านเลย มันแค่ให้เราไปสำรวจหรือเปล่า นี่ไงครับ มันขึ้น cutscene แล้วฮะ เป็น cutscene ด้วยครับ โอเค ลองนึกดูนะ พืชที่เจริญเติบโตเนี่ย อยู่ใต้ดินที่ลึกมาก โลกใบนี้เนี่ยมันซ่อนอะไรกันนะ
博士。
เฮ้จาน จานต้องการบอกอะไรกับเรากันแน่ อ๋อ ใช่ ข่าวดีเลย พวกเรานะอยู่ที่ อ๋อ
あ。
อิลูมิน่าเหรอ มันอยู่ที่เกาะนี้เหรอ ใช่เลย พวกเราเนี่ยเลือกอ่านค่าพื้นที่กว้างนะครับ ลึกเข้าไปในถ้ำนะครับ มีลึกกว่านั้นอีกนะฮะ หมายความว่าพวกเราเจออิลูมิน่าโปเกมอนตัวสุดท้ายงั้นเหรอ
頼んだよ。
ใช่เลย เอาละ นายรู้ไหมว่าต้องทำอะไรบ้าง มา วางใจช่างภาพได้เลยคนนี้ มา งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อเลยนะครับ เหมือนจะพบกับอิลูมิน่าอีกตัวหนึ่งนะครับ
よし。
ผมคิดว่ามันมีแค่4ตัวนะ <laughs> มันมีแค่ตัวที่ มันมีตัวที่5ด้วยเหรอ ใช่ป่าวะ ผมว่าผมเจอ4ตัวใช่ป่ะ มีอูกามอส มิโลคารอส อะไรวะ เมกาเนียม แล้วก็น้ำอีกตัวหนึ่งอะไรวะ
今日は今。
แล้วนี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
近い。
อะไรอ่ะ ฮากาเนลเหรอ
いきなり近寄ると危険かもしれない。
โอเคครับ ฮากาเนลฮะ
慎重に行こう。
ครับ มาดูกันว่าจะเจอกับอะไรฮะ โอ้โห มันไวขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
絶対中にいるよね。周りの穴にフワリンコを投げてみて。
ลิต้าบอกว่ามันเป็นหลุมใช่ไหม นายลองฟับฟุต ลองโยนฟับฟุตลงไปให้มันดู คือลงไปในหลุมเหรอ เฮ้ย โชคหน้า อ้าว ไม่ทันครับ <chuckles> เราไม่ทันครับ เอ้ย เอ้ย สวย สวย แค่โยนฟับฟุตเหรอ แค่โยนฟับฟุตมันก็ออกมาใช่ไหม แต่มันมีหลายรูมากเลยอะ รูเล็กรูใหญ่นี่มันต่างกันยังไง ไม่มีอะไรเลย สแกน อะไร โอเค โอเค โอ้ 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 เยี่ยม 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 คือเราจะสามารถสัมผัสมันได้ครับจากในนั้นนะครับตอนที่มันให้สแกน
いいからイルミナオーブを何個も当てないとダメなのかも。
มีอิลูมิน่าโอปาไปได้
下にいそう。サーチしてみて。ふわりんごで出てきてくれるかな。
โอเค เราก็แค่ โยนฟับฟุตไปนะครับ ลงไปด้านล่าง แต่ทำไมเราต้องโยนอิลูมิน่าเพื่อทำให้มันมีแสงด้วยอันนี้
おお。
ก็ไม่มีอะไรหรือเปล่า ผมไม่เข้าใจว่าเราต้องทำอะไร หรือว่าเราแค่ เรียกมันออกมาแล้วก็ ปาอิลูมิน่าหรือเปล่า จริงด้วย แม่งเหมือนมันเป็นงูอวกาศไงไม่รู้อ่ะ <chuckles> ตรงนี้มีอะไรไหมเดี๋ยวเป็นนะ ขอปลาแล้วนี่ไง นี่ โอเคดีดีดี หมดแล้วเหรอเดี๋ยวนะ มันเร็วไปป่ะเนี่ย
反応が途絶かけている。
เอ้า
イルミナ状態は取れなかったようだね。
เอ้า
一度戻ってこようか。
ทำไมอ่ะ เอาบังคับกลับเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดอิงจากพวกแบบ ด่านก่อนๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นเจอกับอุกามอสอย่างเงี้ยเราจะ ปาใส่มันใช่ไหมแล้วก็เหมือนเอาแอปเปิลโจมตีใส่ โอเคงั้นเดี๋ยวขอ rematch หน่อยครับอีกรอบหนึ่ง โอ้โหมันไม่ให้ผ่านเนี่ยมันให้ skip เลยอะ ขอเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งครับ <chuckles> เล่นใหม่เล่นใหม่ เอาละรอบนี้เดี๋ยวผมจะปาไปที่ตัวมันฮะไอตัวอิลูมิน่านะฮะ หลักๆแล้วในการปรากฏตัวก็คือเราต้องปาฟับฟุตเข้าไป ตรงที่มันจะสแกนหรือเปล่า ใช่ครับใช่ครับ โอ้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเมื่อกี้มันเป็นอ๋อมันเหมือนกับไอเนี่ยเหมือนของโยวาชิอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละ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  มันไปทางไหนปาไปตรงนั้นเลยฮะ ใช่ไหม อะไรโอ้โห เรานึกว่ามันจะโผล่ไว้เมื่อกี้เราปาอิลูมิน่าโอ๊บแบบดักเอาไว้ หมดยัง หมดยังโอเคครับอ่ะงั้นไปเล่น speed เลยฮะ ปาดักปาดักโอ้โห ไอเราโดนจะพุ่งขึ้นมา โอเคครับเอาสแกนนะฮะเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไม่ทันได้สแกนเลยแม่งโผล่มาก่อนแล้ว เอาใหม่ อ่ะปาตรงนี้นะครับปาฟับฟุตลงไปมันโผล่ขึ้นมาแม่งเฮ้ย มันไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะสแกนครับปาตรงนั้นโผล่มาเลยเออแหละโดนแล้วโดนอิลูมิน่าแล้ว อ่ะตรงไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีก อ่ะสแกนปาเข้าไปฮะ มาดินี่แน่ เปลี่ยนแสงไปซะเฮ้ยไม่เปลี่ยนแสงเปล่งแสง มีไหนไหม เราต้องรอให้มันมีขึ้นสแกนก่อนป่ะแล้วก็ค่อยปาเข้าไป เหมือนจะหมดแล้วนะฮะ <chuckles> เหมือนจะไม่มีแล้วเหมือนมันแบ่งเป็น3เฟสป่ะเฟสตอนแรกแล้วก็เฟสอันนี้เป็นเฟส2แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้าย โอเคครับมาครับช่วงสุดท้ายแล้วมั้งอันเนี้ย ตรงนี้มีรูๆด้วยครับเนี่ย ปาเข้าไปเปิดไหมเกิดครับเกิด สแกนอะไรวะเดี๋ยว มันไม่โผล่วะเมื่อกี้มันสั่นนึกว่ามันจะโผล่นะ แต่ไม่ฮะ ครับ สแกนนี้ฮะ ปาเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ถ่ายเข้าไปหนึ่งที มันไปฝั่งนู้นแล้ว ปาเข้าไปใหม่ฮะ เดี๋ยวนะมันออกทางนู้นวะ นึกว่ามันจะออกทางที่มันเข้าไปเมื่อกี้ โอ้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 โห งูจริงจังเลยหรือไส้เดือนวะเนี่ย เออ ไปนู่นแล้วฮะ โอเคโอ้สวยสวยสวยโอ้โหขึ้นมาบนบกแล้วนี่แหละนี่แหละ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมฮากาเนลยอดเยี่ยม โอเค อ่ะอีตัมบูมครับ มีอะไรไหม อ้าวเฮ้ยเข้าฉาก cutscene ครับ
行ってしまったのかな。
โอเค
戻ってくる前にちょっと寄り道してもらってもいいかな。
ดีละ ก่อนที่จะกลับมานะขอรบกวนให้นายอ้อมมาอีกทางหน่อย
さっきハガネールを追いかけている時
อ้อมอีกทางเหรอ
気になることがあって。
มีบางอย่างที่น่าสนใจอ่ะก็เลยกำลังไล่ล่าหลังจากที่ฮาคาเนล
途中壊れた壁の奥に大きな空間があるみたいなんだ。
กำแพงเหรอครับ
サーチの結果、
ผ่านกำแพงนี้ไปนะครับจะเจอกับที่กว้างโล่งๆครับแล้วก็
それは人工のものと出ている。これは行ってみるしかないよね。
มันไม่ใช่ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับแต่ว่ามันเป็นที่มนุษย์สร้างนะครับ เขาต้องการให้เราสำรวจนั่นเอง
わあ、ここは何なの、博士。
โอ้จานไอ้ที่นี่มันที่ไหนกันอาจารย์ ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันน่ะ
今までのようにイルミナポケモンに関する遺跡だとは思うけど。
แต่ฉันคิดว่ามันต้องมีความเกี่ยวข้องกับอิลูมิน่าโปเกมอน โอ้โห นี่มันวิหารมาครับเนี่ย มนุษย์สร้างขึ้นจริงเหรอ โอ้เหมือนนึกถึงนั่นเลยเหมือนภาค Omega Ruby Alpha Sapphire อะ
この壁画は。
ดูที่เขาเรียกว่า จิตรกรรมฝาผนัง <chuckles> เรียกอย่างนั้นแล้วกัน
かなり古くて、
เรียกถูกนะ
ところどころ壊れているけど、一体どうしたものだ。
ถ่ายก่อนถ่ายครับ ภาพบนผนังเนี่ยมันแก่มากนะครับมันเก่าแก่มากบางรูปก็หายไปด้วยตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้นะ
年代は簡易測定によると、
ไหนดูซิลองดูคร่าวๆกันก่อน
いや、2000 年前。
โอ้ นี่มันประมาณ 2,000 ปีก่อนเลยนะ
びっくりした。そんなにすごいことなの？
โอ้จาน ทำให้หนูตกใจอ่ะ
小惑星が衝突したのと
<chuckles> มันเก่าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
同じ時期に描かれたものなんだよ。
ใช่มันต้อง
すごい、これは大発見だよ。
ขึ้นอยู่ ช่วงเวลาที่ถูกอุกกาบาตตกนะ
昔
มหัศจรรย์มากเลยที่ได้ค้นพบอะไรแบบนี้
の人が見たことが描かれているの？
นี่อาจจะแสดงให้เห็นว่าผู้คนในตอนนั้นเป็นยังไง
落ちてくる隕石からポケモンたちが守ってくれてるの。
โปเกมอนก็เป็นฝ่ายที่ปกป้องจากอุกกาบาต
ポケモンたちのこの模様は
จากสิ่งที่เห็นนะอาจจะเป็นอิลูมิน่าโปเกมอน
イルミナポケモン。つまり隕石の落下の前にイルミナポケモンが。
อิลูมิน่าโปเกมอนเนี่ยมีอยู่ก่อนที่จะเจออุกกาบาตตกไหม
そしてこの中央には
ไม่รู้ดิจะถามผมเหรอ
6 匹目のイルミナポケモン。
<laughs> แล้วโปเกมอนอิลูมิน่าตัวอื่นที่อยู่ตรงกลางล่ะมันมีตรงกลางอยู่เหรอจาน
え込んでしまう。
ฉันคิดอะไรเพลินไปหน่อยโทษที <laughs> มีโทษตัวเองด้วยเหรอเนี่ย
データは一通り取れたので、一度戻ってから整理して。
ฉันมีข้อมูลที่ดีมากเลยงั้นมาลองเรียนกันดูสักรอบนะก่อนนายจะกลับมา โอเคครับงั้นเรากลับไปที่แคมป์นะครับ สรุปแล้วมันยังมีอีกตัวหนึ่งเหรอ <laughs> จริงเหรอเนี่ย โอเคครับมาส่งรูปภาพของฮากาเนียวกันครับ โอ้ฮากาเนียวผมว่าเอ้ยเนี่ยรูปภาพรูปนี้แหละเจ๋งสุดแล้วฮะมันเป็นรูปหน้าตรงที่ดูดีที่สุดแล้วครับ 5,000 ได้ฮะ
よし。
มาดูกันครับ เท่าไหร่ฮะ
すごい。
นี
いいね。
่ 1,400 1,700ครับโอ้โหแหมบอกแล้ว 5,000 ฮ่อมีฉากด้วย <laughs> ฉากสวยนะ เอาล่ะมันต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยอะ
おそらく次が本当に最後の調査場所だ。
พวกเรานะมีพื้นที่ให้สำรวจอีกที่หนึ่งก่อน
君たち準備はいいかな？
ที่การสำรวจของเราจะเสร็จสิ้นนะเอาล่ะพร้อมสำหรับพรมแดนสุดท้ายหรือยัง โอ้มันรวมทุกที่ว่ะอารมณ์เหมือนบอสใหญ่เลยไหมเนี่ย น่าจะบอสใหญ่เลยนะเนี่ยภาพบนผนังนั่นน่ะได้พลิกทฤษฎีในหัวของฉันทั้งหมด จริงเหรอที่คิดมานี่คือผิดหมดเลยครับเนี่ย ไม่เพียงแค่มีอิลูมิน่าโปเกมอนแต่พวกเขา หมายถึงอะไรมนุษย์เหรอฮะมีมาก่อนที่จะเกิดอุกกาบาตเสียอีก แค่หนูหรือเปล่าจานที่ฟังจากความตื่นเต้นจากเสียงจานเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แค่เธอนะ นี่คือสิ่งที่ฉันคาดไม่ถึงเลยล่ะมันคือการค้นพบที่น่าหลงใหล
そして
ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยฉันมีข้อมูลที่ครบมือนั่นบอกได้ว่าพลังงานทั้งหมดของเรนทัลเนี่ยมาจากจุดจุดเดียว นั่นเป็นจุดที่เหมือนกัน พวกเราเนี่ยเลือกที่จะอ่านค่าอ่อนๆจากอิลูมิน่าโปเกมอนจุดศูนย์กลางหนึ่งมาจากภาพประติมากรรมที่ผนัง
ああ、
น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
それはね。
แล้วไหนละจาน นั่นคือส่วนที่ยากที่สุด นั่นคือเกาะเล็กๆที่ไม่เคยแม้แต่จะปรากฏอยู่ในแผนที่ What? และที่นั่นน่ะเป็นไปได้มากที่สุดเป็นที่ที่เราเนี่ยจะพบเกาะที่ถูกกล่าวถึงในตำนาน
では。
ถึงเวลาแล้วล่ะการสำรวจครั้งสุดท้ายมาจนได้ครับและก็ไปค้นหาความจริงกันเถอะ โอเคครับเอาละครับวันนี้ครับเราก็จะจบลงกันที่ตรงนี้นะครับครั้งหน้าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับของ New Pokemon Snap นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเก็บรายละเอียดอื่นๆเช่นไปปลดนู่นปลดนี่หรือมีอะไรน่าสนใจหลังจากนั้นนะครับโอเคครับใครที่ชอบครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ